นอกจากปัญหาฝุ่นควันแล้วนะครับตอนนี้ภาคเหนือตอนล่างยังเจอกับปัญหาภัยแล้งครับอย่างที่แม่น้ำน่านในจังหวัดพิษณุโลกระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเกือบสิบเมตรแล้วนะครับกังวลว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะหนักขึ้นครับ แม่น้ำน่านบริเวณสถานีวัดน้ำ เอ็น ห้า เอ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกระดับน้ำอยู่ที่เก้าสิบหกเซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งเก้าเมตรสี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับทำให้โครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกต้องขอให้สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพื่อการเกษตรงดสูบน้ำถึงปลายเดือนเมษายนเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำยม ขณะที่เครื่องบินของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่และภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ยังไม่สามารถขึ้นบินได้สาเหตุมาจากสภาพอากาศที่มีความชื้นสัมผัสเพียง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำฝน ขณะที่พื้นที่การเกษตรหลายแห่งยังอยู่ในช่วงปลายฤดูเก็บเกี่ยวนะครับคาดว่าหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมถึงจะสามารถเริ่มปฏิบัติการฝนหลวงได้ครับ